กับงานวันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างพี่กราฟ
ครับผมงานสำหรับงานวันนี้นะครับก็เป็นงาน Opening Flagship Store ของทาง Casarte นะครับผมก็โดยช็อปเนี่ยก็จะอยู่ที่ชั้น
อา
ห้า ของทาง Central World นะครับผมก็สำหรับแบรนด์ Casarte นะครับผมก็ตามชื่อ Casa ครับแปลว่าบ้าน Arte แปลว่าศิลปะมารวมกันก็เป็นศิลปะที่อยู่ภายในบ้านนั่นเองครับผมโดยดีไซน์ของทาง
อา อา
Casarte เนี่ยเขาก็จะเน้นไปที่ดีไซน์ที่สามารถ built in เข้าไปในบ้านได้เลยครับผม
อา
ซึ่งเหมาะกับเราในช่วงนี้ด้วย
ถูกต้องด้วยครับผมเพราะว่าช่วงนี้ผมกำลังสร้างบ้านอยู่อ่าครับ
เอ่อเรียกว่าจะได้มาดูเป็น inspiration ได้ยังไงบ้าง
ก็ตอนที่ที่ดูดูไว้นะครับผมก็จะมีแอร์ที่น่าสนใจ
อา
มากๆ เพราะว่าตัวดีไซน์ของเขาเนี่ยดีมากๆสวยมากๆ และที่สำคัญก็คือมันสามารถเขาเรียกว่าบิวเข้าไปในผนังในกำแพงได้เลยด้วย
ได้เลย
และที่สำคัญก็คือเขามีฟังก์ชันที่หลากหลายมากในการฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆ ซึ่งมันเหมาะกับเอ่องานของเรามากๆเพราะเราต้องออกไปเจอผู้คนเจออะไรพวกนี้อาจจะทำให้แบบมีเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียได้ก็จะมีตัวแอร์ของทาง Casarte นะครับเข้าช่วย
คือเหมาะกับคนเมืองแล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันได้
ถูกต้องใช่ใช่ครับ
เพราะเราเป็นสายนอนด้วย
ใช่ครับผมแอร์นี่ก็คือจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการใช้ชีวิตประจำวัน
ไหนเนาะ
อา
อ่ะฝากถึงคนที่แบบว่าอยากหาตัวเลือกในการมาช่วยทำให้ชีวิตเราสบายขึ้นไหม
ได้ครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับหรือว่าเครื่องครัวดีๆนะครับผมก็ขอแนะนำ Casarte ไว้เลยนะครับเพราะว่าตัวของ Casarte เนี่ยนอกจากราคาจะไม่แพงนะเขายังเป็นแบรนด์ระดับโลกอีกด้วยและนอกจากนั้นเนี่ยดีไซน์ยังสวยมากๆแล้วก็ยังเหมาะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตได้หลากหลายในเอ่อใช้ชีวิตที่หลากหลายในเอ่อในปัจจุบันด้วยครับผมนั่นแหละครับ
ค่ะ
อย่างกลัฟเองก็เป็น Friend of Casarte ด้วย
ใช่ครับผม
อ่ะหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
เราทำหน้าที่อะไร
ตำแหน่งนี้
อ๋อตำแหน่งนี้
บ้างคะ
ออฟขยับมือหน่อยออฟ
ก็จริงๆมันก็ feel feel คล้ายๆพรีเซนเตอร์นั่นแหละครับผมนั่นแหละครับแต่ว่าของผมเนี่ยจะอยู่กับตัวเครื่องปรับอากาศค่อนข้างเยอะครับผมเพราะว่าอันนี้บอกได้ไหมว่าเราเราก็เซ็นแค่แอร์
อา
แอร์
เออ
อ่ะแอร์มันดียังไงคะตัวนี้คะลูก
ตอนนี้มันดียังไง?
อะไรนะ
แอร์ตัวนี้ดียังไงคะ
ตัวนี้นะผมก็คือสามารถปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการเลยครับผมและตัวตัวมันต้องเห็นภาพครับข้างหลังข้างหลังตรงนู้นนะครับผมตัวหน้าปัดหน้าจอเขาจะเป็นดิจิตอลและที่สำคัญก็คือไอตัวฟังก์ชันอย่างที่ผมบอกเนี่ยก็คือมันจะสามารถช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อโรคและที่สำคัญก็คือ
อ่าค่ะ
ค่ะ
สามารถเย็นทั่วถึงได้ทั่วห้องอีกด้วย
สั่งการได้ยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับผม
สั่งการได้ง่ายๆ
สามารถสั่งผ่านผ่านเขาเรียกว่าสมาร์ทโฟนครับผมเป็น iOS หรือว่าระบบ Android ก็ได้ครับผม
โอเคค่ะ
เออ
ฝากอ่ะ
อ่ะ
อ่ะฝากแล้ว
ฝากฝากหน่อยฝากหน่อยครับ
อ่ะฝากไปแล้ว
เอาฝากแล้วอ่ะ
ไปแล้ว
อ่ะเก็บกระเป๋าไปถึงไหนแล้วเราจะบินแล้ว
อาการเตรียมตัวไงเตรียมตัว
อ๋อ
เตรียมตัวบินหรือยัง
ความพร้อมความพร้อม
ญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
อ่า
อ่าตอนนี้ก็เอาเอาเตรียมตัวสำหรับโชว์หรือว่าสำหรับการเดินทางเนี่ยครับ
สำหรับโชว์ก่อนเรา
โชว์สิโชว์
อ่ะ
เตรียมอะไรไปบ้าง
โชว์
สำหรับโชว์ตอนนี้ก็คือก็จะมีเพลงที่ทางพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขา request มาว่าอยากจะฟัง
เป็นเพลงไทย
เป็นเพลงไทยด้วยแล้วก็มีเพลงญี่ปุ่นด้วย
อา
อ่ะเพลงญี่ปุ่นเราทำไงครับเพลงญี่ปุ่นเราเตรียมตัวยังไงครับ
อะไรนะครับ เพลงญี่ปุ่นที่ที่ยากเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องของภาษาในการออกเสียงของเขาเพราะว่าพอเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีแบบ
จำได้ยัง
เหมือน
Accent ของเขา
accent เล็ก ๆ ที่เหมือนกับว่าเขาไม่เขาออกเสียงแต่ว่าเราคนฟังแบบไม่ไม่ไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องไปศึกษาซึ่งในเนื้อเพลงเนี่ยจะมีเยอะมากครับผม
อ่า
คราวนี้
แล้วจริงๆมันต้องร้องยังไงหรือว่ามันต้องฝึกซ้อมยังไง
ก็ฝึกตามเขาเลยครับ
ก็เป็นคาราโอเกะ
ใช่ใช่ข้าวเดียวเหรอ
เป็นคาราโอเกะไป
ใช่ครับแล้วก็มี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 แบบส่งให้พี่ที่แบบเขาพอจะรู้ภาษาญี่ปุ่นช่วยเช็คดูด้วยว่า
ฟังได้ไหม
เราเนี่ยออกเสียงถูกต้องไหมหรือว่าออกเสียงเพี้ยนไปขนาด
อันนี้คือสิ่งที่หนักใจ
ใช่ครับเพราะว่ามันมันไม่ใช่ภาษาบ้านเราด้วยไงครับ
อืม
เอ่อ เตรียมไปกี่เพลงคะ
ประมาณสิบ สิบครับประมาณสิบ
โอ้โหสิบเพลงนี่คือร้วมทั้งเพลงไทยเพลงญี่ปุ่น
เอ่อ โอ
ถูกต้องครับผม
คอนเสิร์ตกี่
อ่ะแล้วเพลงไทยที่เขา request มาคือเพลง
บอกได้ไหมครับ
ไม่ได้
ได้
เก็บไว้เก็บไว้ให้เขา
เก็บไว้ก่อนเซอร์ไพรส์
อ่าไว้ไว้
เซอร์ไพรส์
ไว้ก่อนไว้ก่อน
ก่อนแล้วกันครับผมแต่ว่าเป็นเพลงที่พี่ๆแฟนคลับทุกๆคนชื่นชอบ
อ่า
อืม
จริงๆเขาน่าจะส่งมาหลายเพลงที่เขาอยากฟังแต่เราเลือกจากอะไร
ใช่ครับ เลือกจากเป็นเพลงที่คิดว่าทุกคนน่าจะคิดถึงด้วยครับผมเพราะว่าเพราะว่ามันมันเป็นเพลงที่ที่ทุกคนรอตั้งหน้าตั้งตารอกัน
เออ
อย่าพูดอย่าพูดครับ
อ่ะจริงๆโชว์มากี่ชั่วโมงอ่ะ
เออ วางไว้
ประมาณสองชั่วโมงถึงนะราวๆนั้น
แล้วมันมีเพลงสิบเพลงแล้ว
อืม
part อื่นเนี่ยแสดงว่าต้องมี part อื่นมาเยอะมาก
มีเกมมีอะไร
ก็จะมีพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนแฟนมีตทั่วไปเลยครับ
เอาจริงตื่นเต้นนะที่แบบเออจะน่าจะเป็นครั้งแรกของเราเหมือนกันไปเจอแบบพี่ๆ inter fan
ใช่ครับผมแต่ว่า ผมแอบได้ยินมาว่าพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นจะเป็นสไตล์แบบเรียบร้อย
เออใช่เขาจะนั่ง่นิ่งๆก็จะนั่งนิ่ง
นิ ง ใช่ครับผมซึ่งพี่เขาก็แอบกระซิบมาว่าไม่ต้องตกใจนะถ้าเกิดสมมุติแบบไปถึงที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วพอไปโชว์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพี่ๆเขาจะโบกมือแค่นี้
ๆเขาจะแค่นี้
อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยบอกไม่ไม่ต้อง fail หรือไม่ต้องแป้วอะไรไปนะแต่พี่ๆเขาเป็นอย่างงี้กัน
เออ
แล้วจริงๆกลัฟต้องเตรียมตัวไงเพราะเราเป็นคนพูดน้อยไม่ได้พูดแบบว่าพูดไปเรื่อยอะไรกันมันมันมันกลัวมันจะเงียบไหมหรือว่ายังไง
แล้วก็ <laughs> กลัวเงียบไหมเราก็พยายามแหละครับเราก็จะพยายาม entertain พี่ๆทุกคนแหละครับผมเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ไปเยี่ยมพี่ๆแฟนคลับเขาบ่อยๆด้วยไปไปครั้งนี้เนี่ยเราก็อยากจะมอบความสุขอะไรต่างๆให้พี่เขาครับ
จริงๆอยากจะบอกเขาล่วงหน้าไหมว่าพี่ขยับตัวได้มากกว่าไม่ต้องโบกมือก็ได้อะไรเงี้ย
เอาจริงเอาจริงอยากบอกแต่ผม
วัฒนธรรมเขา
แจ้งให้ทราบ
แต่ผมก็เข้าใจว่ามันเป็นมันเป็น
สถานการณ์
วัฒนธรรม
อ่า
วัฒนธรรม
ของเขา
วัฒนวัฒนธรรมของเขาแล้วก็ด้วยสถานการณ์ที่ญี่ปุ่นในตอนนี้ด้วยมันก็อาจจะต้อง safe safe นิดนึง
อ่
อื
เข้าใจครับ
า แล้วแพ็คกระเป๋าถึงไหนแล้วคะ
ม
แพ็คกระเป๋ายังไม่ได้จัด
เตรียมเตรียมไปกี่ชุ
ไปกี่
<laughs> ผม
ดเตรียมไปกี่ชุด
วันไป
ผมจะเป็นสายที่แบบชอบจัดก่อนไป
อ่า
ก็คือ
อะไรอย่างงี้
เอ่อ
พรุ่งนี้บินก็คือคืนนี้เลย
ใช่ครับเพราะว่าเราจะได้แบบเช็คทั้งหมดทีเดียวเลยว่าเราเอาอะไรยัดไปหมดหรือยังเดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติเราใส่วันนี้แล้วพอวันจะไปเราก็ต้องมานั่งเช็คอีกว่าเอ๊ะลืมอะไร
อ่า
ครบหรือยัง
ครบอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ
ยังยัง
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย
อาสา
เอาไปได้ครับ
เอาอาสาไปด้วยอาสาใส่กระเป๋าไปด้วย
เอาไปได้ครับ <laughs> เอาเป็น พาสปอร์ตครับ
ครับงานนี้เราเตรียมไปกี่ชุดอ่ะจริงๆแล้ว
หมายถึงที่โชว์หรือว่า
พี่โชว์
อ๋อที่โชว์ใช่ไหมที่โชว์ก็น่าจะประมาณ
ที่ที่โอที่โอ
ห้าห้าชุดประมาณราวๆนั้นห้าชุด
พี่บอกกลัฟตื่นเต้นจริงนะเนี่ย
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับ
ดูแบบว่าดูไม่รู้จะต้องเตรียมอะไรไว้มั่ง
ใช่เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของเราด้วยที่แบบได้มีโอกาสไปแฟนมีตหาพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นครับ
แอบแอบไปสืบไหมคะว่าเขาเตรียมโปรเจกต์อะไรไว้เซอร์ไพรส์เรา
มีครับมีอันนี้แอบส่องทวิตเห็นบ่อยมากครับผม
อ๋อ ไม่จะไม่เซอร์ไพรส์แล้วสิ
ส่องเห็นเต็มทวิตเลยครับ
แสดงว่าเราก็ต้องตามไปเก็บโปรเจกต์ที่เขาแต่ละที่ใช่
เออ
ก็ถ้ามีโอกาสหรือว่าเป็นทางที่เราจะต้องผ่านพอดีก็อาจจะแวะไปครับ
ไหม ครับรู้สึกไงว่าตั้งแต่พอเราพอเรามีชื่อเสียงตั้งแต่พอโควิดมันมาชื่อเสียงเราก็อยู่ในโควิดแล้วพอวันนี้มันได้ไปอย่างเงี้ย
อันนี้คือ
เขายังติดตามเราเรามันดีใจแค่ไหน
มัน อ๋ออยู่มันอยู่ในโควิดก็ก็ดีใจแล้วกันครับผมเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบว่าช่วงโควิดเนี่ยก็ไม่ไม่มีใครได้ออกไปหาพี่ๆ
ไม่ได้ไปไหน
inter fan อยู่แล้วแต่พี่ๆแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยซึ่งหลายๆคนเขายังไม่มีโอกาสได้เจอเราเลยแต่ว่าเขาก็แบบรักเราแล้วแบบคอย support คอยทุกๆอย่างคอยช่วยปั่นเทรนด์เหมือนไม่มีโอกาสได้มาดูก็ดูผ่านไลฟ์คอยติดตามทุกๆอย่างเราก็อยากจะ
อืม
กลับไปมอบความสุขให้เขานั่นแหละครับ
อย่างพอมันมี meeting นี้แล้วมีประเทศอื่นที่เขา
ตอบแทนเป็นการตอบแทน
request มาไหมว่าอยากเห็นตัวเราเป็นเป็น
มีค่ะ
มีครับตอนนี้ก็พูดได้ไหมครับ
เกาหลี
พูดได้นะครับ
พูดได้ สี่สี่ที่
โอเคได้ครับผมก็หลังจากนี้หลังจากเอ่อ
ต่อไป
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นกลับมาเราก็จะไปที่เวียดนามต่อครับผมหลังจากเวียดนามเราก็จะมีเกาหลีแล้วก็มีฟิลิปปินส์ด้วย
เวียดนามแล้วก็เกาหลี อ่าแล้วก็สิ้นปีที่ไทย
อืม อ่าใช่ครับที่ไทยก็มี
อ่าสิ้นปี
อะไรครับ
เออ
อ่าใช่ครับ
เออโอ้ถามยังไงเนี่ยเทวพรหม
โอเคนะ อ่ะเปิดกล้องแล้วเปิดกล้องแล้วใช่ไหม
ไปถึงไหนแล้วที่ว่าพรม
ใช่ครับผมดวงใจเทวพรหมใช่ไหมครับ
เป็น เป็นไงคะ
ก็แอบยากครับแอบยากแอบยาก
ยากตรงไหน
ตรงไหนอยากขยับเยอะ
ยากตรงยากตรงด้วยความที่เป็น period ด้วยครับผมจริงๆมันก็ไม่ได้
อ๋อ
period จ๋าขนาดนั้นหรอกแต่ว่าด้วยคำพูดของคนในยุคนั้นกับในยุคนี้มันก็จะแตกต่างกันครับผมมันก็จะมีหลายๆประโยคที่อาจจะไม่ค่อยเข้าปากเราก็ต้องพยายามฝึกให้มันเข้าปาก
ต่างกัน ต้องต้องฝึกเวลาอยู่บ้านไหมแบบ
ใช่ครับเราต้องท่องบ่อยๆครับผมแต่ว่ามันก็มันก็อาจจะมีดัดแปลงได้นิดหน่อยแหละครับผมนั่นแหละครับ
แต่หน้าของเราดูเป็น period cute boy มากเลยนะ
อ่ะ
เออ
เป็นแบบเป็นแบบเอ่อ period โอป้าอย่างงี้ได้ไหมครับ
เออ
ได้ฉายาใหม่
จริงๆมันยากกับการที่หาแบบว่าชุด costume อะไรมาเพราะว่าด้วยหน้าเราก็เป็นเอกลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย
แต่เอาจริงๆ costume ที่ผมใส่เนี่ยผมเคยเห็น costume แบบนี้นะเพราะว่าพ่อผมแต่ก่อนก็แต่งตัวแบบนี้เลย
เออ
อ๋อ
จะเป็นแบบเสื้อเชิ้ตโคร่งๆหรือว่าแล้วก็เป็นแบบกางเกงแบบขากระบอกใหญ่ๆเสื้อเชิ้ตตัวใหญ่ๆนิดนึงซึ่งเห็นก็พอเราแต่งออกมาก็เออเหมือนพ่อเหมือนกันนะอะไร
อืม
ขึ้นภาพ
อย่างเงี้ยครับ
นึกภาพพ่อตอนวัยรุ่นเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าแต่แต่ก่อนตอนนี้พ่อทำงานประจำอยู่พ่อเขาแต่งตัวแบบนี้เลยใช่ครับ
มีมีควักตัวมายืมชื่อพ่อบ้างไหมคะ
อ่าไม่มีครับไม่มี
อ๋ออย่า
แสดงว่าตอนนี้ก็คือมีเรื่องเดียวที่จะต้องถ่าย
ใช่ครับตอนนี้ก็เหลือแค่ดวงใจเทวพรหมเรื่องเดียวครับ
เหลืออยู่เยอะไม่กี่คิวครับ
ถามว่าถ่ายถ่ายไป
ได้กี่คิวดี
กี่คิวถ่ายไปกี่คิว
ได้กี่คิว
กว่า
ดีกว่า
ดีกว่าครับผมก็
อ่าอ่า
หนึ่ง
ตอนนี้ก็ได้ประมาณ สองถึงสาม คิวเองครับผม
ก็แสดงว่า
จริงๆมันต้องใช้เวลานานไหมเพราะว่ามันต้องถ่ายพร้อมกันห้าเรื่อง
ก็อีกยาวยาว
เป็นปีเป็นปีเลยแหละ
นานนะครับผมว่านานนานมากเพราะว่า
เพราะต้องไปแจมเรื่องอื่นด้วย
ใช่ครับแล้วด้วยเรื่องคิวอะไรด้วยอะไรหลายๆอย่างซึ่งมันอาจจะต้องเคลียร์กันค่อนข้างนานนิดนึงครับผม
เป็นได้ไปแจมครบทุกเรื่องอย่างของตอนอื่น
ตอนนี้มีเรื่องเหลือเหลือเรื่องของพี่ก้าวมั้งครับที่ยังไม่ได้ไปพรพรชีวันพรชีวันที่ยังไม่ได้ไปครับผมส่วนเรื่องอื่นเรามี
ชีวัน พรชีวัน
ไปหมดแล้ว
โอกาสได้ไปแจมมาหมดแล้วครับ
แต่พรชีวันก็ไปถ่ายต่างประเทศ
ใช่อยากไปมากครับผมเอาจริงๆน่าจะแบบเออภูทะเนศตาม
ไปสวิต
เขาใหญ่
ไปที่สวิตอะไรอย่างงี้นะครับ
เออไปสวิต
เอ่อ
เออ
อ่าก็เดี๋ยวแต่ยังไงก็ฝากละออจันทร์ของเราใช่ไหมคะ
ทำไมเขาใหญ่
ใช่ครับผมก็ขอฝากละออจันทร์ด้วยนะครับผมก็สนุกแน่นอนครับผมก็จะเป็นแนวแบบโรแมนติกแฟนตาซีละกันแล้วก็จะมี comedy มีดราม่าสอดสอดไส้เล็กๆน้อยๆครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ
เออ
อ่าสอดแทรกสอดไส้
สดได้
สอดแทรกสอดแทรกสอดแทรก
พูดขนมนะ
เออโอเคนะค
ครับ
อ่ะโอเค
ะ
ผมขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณนะครับลูก
อินเสิร์ตหน่อยค่ะ